การคาดคะเนการเกิดขึ้นของเหตุการณ์ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูจะพานักเรียนไปเรียนเรื่องการคาดคะเนการเกิดขึ้นของเหตุการณ์โดยที่ที่ครูจะพานักเรียนไปวันนี้ขณะนี้มีการแสดงความรู้เรื่องการคาดคะเนการเกิดขึ้นของเหตุการณ์อยู่ค่ะถึงที่ที่ครูจะพานักเรียนมาศึกษาเรื่องการคาดคะเนการเกิดขึ้นของเหตุการณ์ ที่นี่คือชมรมคณิตศาสตร์ค่ะ ตอนนี้เรารีบเข้าไปพบวิทยากรกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆทุกคนขอต้อนรับสู่ชมรมคณิตศาสตร์ครับวันนี้พี่จะพาน้องๆไปชมส่วนจัดแสดงเรื่องการคาดคะเนการเกิดขึ้นของเหตุการณ์ครับแต่ก่อนเข้าไปพี่มีคำถามมาถามน้องๆด้วยครับมาพบกับคำถามที่พี่เตรียมมาเลยครับคือพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกเท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกเท่านั้น
แล้วพระอาทิตย์ตกทางทิศตะวันออกได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะพระอาทิตย์ต้องตกทางทิศตะวันตกค่ะ
แล้วน้องๆคิดว่าวันนี้ฝนจะตกไหมครับ
วันนี้ฝนอาจจะตกหรือไม่ตกก็ได้ค่ะ
น้องๆเก่งมากเลยครับตอบคำถามของพี่ได้ว่องไวมากน้องๆทราบไหมครับว่าจากคำถามที่พี่ถามน้องๆไปเราสามารถสรุปเหตุการณ์แบ่งได้เป็นสามเหตุการณ์ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแน่นอนคือพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก เหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นแน่นอนคือพระอาทิตย์ตกทางทิศตะวันออก และเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้คือวันนี้ฝนอาจจะตกหรือไม่ตกก็ได้ ตอนนี้น้องๆทุกคนก็ได้รู้จักเหตุการณ์ทั้งสามเหตุการณ์ที่เราได้ถามตอบกันไปแล้วต่อไปพี่มีกิจกรรมสนุกๆมาให้น้องๆลองเล่นกันดูนะครับนี่เป็นเหรียญห้าบาทที่น้องๆคุ้นเคยกันดีนะครับ ลองตอบพี่หน่อยสิครับว่าเหรียญมีกี่ด้าน
มีสองด้านค่ะคือหัวและก้อยค่ะ
แล้วในการโยนเหรียญหนึ่งครั้งน้องๆว่าเหรียญจะมีโอกาสหงายหน้าไหนได้บ้างครับ
อาจจะเป็นหัวหรือก้อยค่ะ
งั้นพี่ลองโยนเหรียญนี้ดูนะครับลองเข้ามาดูสิครับว่าเหรียญหงายหน้าไหนเหรียญหงายหน้าก้อยขึ้นมาครับเพราะฉะนั้นการโยนเหรียญจึงเป็นเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้เพราะเราไม่สามารถตอบได้ทันทีว่าเมื่อโยนเหรียญเหรียญจะหงายหน้าใดขึ้นมาครับ ข้างในห้องนี้ยังมีกิจกรรมที่เราจะมาเล่นด้วยกันอีกนะครับน้องๆตามพี่มาเลยครับ
ในห้องนี้ยังมีกิจกรรมอีกหลายกิจกรรมเลยนะคะแต่ตอนนี้ครูขอชวนนักเรียนมาทำกิจกรรมนี้ก่อนค่ะไปกันเลยค่ะ จากสถานการณ์ที่ครูกำหนดให้ ให้นักเรียนนำเหตุการณ์ไปใส่ให้ถูกต้องค่ะ เป็นอย่างไรคะ นักเรียนทำกิจกรรมที่ครูเตรียมมาให้กันได้ไหมคะ ตอนนี้นักเรียนที่ครูพามาทัศนศึกษากำลังทำอะไรกันอยู่นะ เราเข้าไปดูกันเลยค่ะ
น้องๆเห็นกล่องนี้ไหมครับเดี๋ยวพี่จะใส่ลูกปิงปองสีขาวลงไปสามลูกลูกปิงปองสีส้มลงไปหนึ่งลูกนะครับ เดี๋ยวพี่จะสุ่มหยิบลูกปิงปองในกล่องนี้ขึ้นมาหนึ่งลูกนะครับ พี่หยิบได้ลูกปิงปองสีขาวครับ จากที่พี่หยิบลูกปิงปองขึ้นมาหนึ่งลูก น้องๆลองมาตอบคำถามของพี่หน่อยสิครับ ในการหยิบลูกปิงปองขึ้นมาหนึ่งครั้งแล้วได้ลูกปิงปองสีขาวหรือสีส้มเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแน่นอนหรือเปล่าครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวพี่จะใส่ลูกปิงปองกลับลงไปก่อนนะครับ น้องๆว่าถ้าพี่หยิบลูกปิงปองขึ้นมาหนึ่งลูกในครั้งต่อไปพี่จะหยิบได้ลูกปิงปองสีขาวเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแน่นอนหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ เพราะเหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ค่ะ
แล้วโอกาสที่พี่จะหยิบได้ลูกปิงปองสีส้มล่ะครับ
เหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ค่ะ
แล้วเป็นไปได้ไหมครับที่พี่จะหยิบได้ลูกปิงปองสีเขียว
อืม เหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะมีแต่ลูกปิงปองสีขาวกับสีส้ม
โอกาสที่พี่จะหยิบได้ลูกปิงปองสีใดมีมากกว่ากันครับ
สีขาวค่ะ เพราะในกล่องมีลูกปิงปองสีขาวมากกว่า
เก่งมากครับน้องๆพี่ว่าเรามาที่อุปกรณ์ต่อไปที่พี่เตรียมมาให้น้องๆกันดีกว่าครับ เนี่ยคือลูกปัดสีต่างๆครับได้แก่สีแดงสามเม็ดสีน้ำเงินสามเม็ดและสีเหลืองสามเม็ดพี่จะใส่ลูกปัดลงไปในถุงผ้าใบนี้นะครับน้องๆคิดว่าถ้าพี่สุ่มหยิบลูกปัดขึ้นมาหนึ่งเม็ดพี่มีโอกาสจะหยิบได้ลูกปัดสีใดบ้างครับ
มีโอกาสหยิบได้สีแดง สีน้ำเงิน หรือสีเหลืองค่ะ เพราะในถุงผ้ามีลูกปัดอยู่สามสี
แล้วพี่มีโอกาสที่จะหยิบลูกปัดสีใดมากกว่าครับ
มีโอกาสเท่ากันค่ะ เพราะในถุงมีลูกปัดสีแดง สีน้ำเงิน และสีเหลืองเท่ากันค่ะ
แล้วพี่มีโอกาสจะหยิบได้ลูกปัดสีส้มไหมนะ
ไม่มีค่ะ เพราะในถุงไม่มีลูกปัดสีส้ม
น้องๆทุกคนเก่งมากเลยครับตอนนี้ทุกคนเข้าใจเรื่องการคาดคะเนของเหตุการณ์แล้ว พี่ให้น้องๆทุกคนผ่านนิทรรศการในส่วนนี้ทุกคนเลยครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนที่จะเข้าไปดูนิทรรศการส่วนต่อไปกันนะครับ
กำลังสนุกกันเลยใช่ไหมคะ ระหว่างที่เด็กๆกำลังพักก่อนเข้าไปดูนิทรรศการในส่วนต่อไป ครูขอชวนเด็กๆมาทำกิจกรรมนี้กับครูก่อนนะคะ จากสถานการณ์ที่กำหนดให้ จงคลิกหน้าเหตุการณ์ที่ตรงกับสถานการณ์ที่กำหนดให้ถูกต้อง เป็นอย่างไรคะ นักเรียนทำกิจกรรมกันได้ไหมเอ่ย แต่ตอนนี้ครูจะมาสรุปความรู้จากกิจกรรมที่นักเรียนได้ทำผ่านมากันค่ะ โอกาสที่เหตุการณ์หนึ่งหนึ่งจะเกิดขึ้น อาจจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ หรือไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
ฉายเดี่ยว ตอน รู้ถูกรู้ผิด
จงพิจารณาโจทย์ต่อไปนี้ว่าถูกหรือผิด เป็นอย่างไรคะนักเรียน ทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันได้ไหมคะ การคาดคะเนการเกิดขึ้นของเหตุการณ์เป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยนะคะ นักเรียนอย่าลืมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ สำหรับคาบนี้ครูและเพื่อนๆต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ